อะไรวะ
มาเร็วมาเร็วไปโรงเรียนเร็วเร็ว
อีหยังอาบน้ำยังบ่เปียกหัน ว้ายดึงกระโปรงพี่
โอ้ยเปิดกระโปรงเขาจะไหน
ว้ายดึงกระโปรงเขา
วิ่งขาเลย
เอาไปแล้ว
ขาเลย
เอ้ยนั่นนั่นถอดกระโปรงพี่แล้วพี่น้องเอ้ยไปบ่หอดโรงเรียนเลยเด็กชายมิ่ง
อย่าไม่เอานะ
เจ้าคือมาอันนี้คักแท้มิ่งเอ้ยมิ่ง
เออมาพี่มากินนะพี่
พอเต็มข้างหลังข้างหลัง ไปลูกมามามาเฮาไปเลยไปโรงเรียนเลยไปเลยไปพาน้องมิ่งไปเลยเออไป ไปเออไปเลยไปแล้วพอเต็ม พอเต็ม พอเต็มลัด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  ลัดลัด โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ผิด โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย อู้ด่าได้ยินเสียงปีปีด่ามาเลย เอาเอาเอาต่อยต่อยลูกต่อย จับเอาจับเอาสิลวง
มา โอ้แตกตะเลยบัดนี้
<laughs> มุนอีปุ้ย ฮิว มาเด้อมาเด้อพี่ไปโรงเรียนกันเด้อตามมองขึ้นไปหาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่มิงเอ้ยมิงมิงมิง <laughs> ว้ายน้องย่านน้องย่าน <laughs> เอาไปอยู่เอาไปอยู่ มิ่งกลัวเลยค่ะมิ่งกลัว โอ้มาแบบรุนแรงสาวปี น้องย่านเลยอ่ะ โอ้มาแบบจู่โจมนะคะสาวสวยของเรา ไปทางใดเอาไปทางใดเอา เออเอาเฮ็ดจังไหนเอาเอาเออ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ โยโยโยชุดเลือดแล้ว อะโบกโบกโบก เยอะเยอะ พอเต็มชุดเลือดแล้วโอ้ยชุดลูกสาวโต ฮอน ฮอนคักฮอนแน่ เอ้ โอ้บ่ยอมหยุดอีกเอาเอาเอา เอา ติดไล่ลูกวะนะ โยโย่ วันน่ะวันน่ะเอาจังไดอี โอ้ ดีใจมากค่ะพ่อเต็ม ขอบคุณค่ะโอ้ยได้ตุ๊กตาด้วย ได้ตุ๊กตาจากพี่อ้อมด้วยเก็บเอาดีๆลูกเก็บเอ้ยฮอนลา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 โอ้ขอหัวอีกฮอนลาฮอนเด้อฮอนลาฮอนเด้อฮอนลาฮอนเด้อเออเออเออเฮ้ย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 อะเต้นแบบบ่มีเพลงนะคะโอ้ยหัวใจมีเพลง ดนตรีเป็นเสียงเพลงพะนะ เพลงอยู่ในหัวใจแล้วพะนะ มีแต่สาวๆค่ะสาวๆทั้งนั้นเลยนี่ <laughs> ดุดหาแนวกินเออรางวัลรางวัล <laughs> จุบอีกมีการจุบอีกจับจับจับน้องมาแล้ว เอ้า โอ้เห็นแม่โม่เห็นแม่โม่ก็เลยห้องใส่แม่โม่เสียมิ่งหนีแล้วเสียมิ่งหนีแล้ว โอ้แม่โม่หลุด โอ้ ดีต้นนี่ที่เฮาเดินมาทางนี่บ่สั่นละเซ็ตเด้ตัวนี้ เสียมิ่งนะคะเสียมิ่ง
คือแย่งเลย โอ้ ยกระบาลออกไปมาพี่
เออคือคักใหญ่เลยบัดนี้มาพอกันแล้วเอ้าโอ้นั่นเออไม่กลัวพี่ปีแล้วพ่อด่าพ่อด่าทักทายเขาอีกมาแล้วผุนอ้วนมาแล้ว เอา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  ไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ชุลมุนเลยค่ะ เออ โอ้ย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะคึกคืนกันหน่อย เอ้ยหมากับพ่อหมา ออกมาออกมา โอ้ยตัวปวนเลยพุ่นพุ่นพุ่น เอ้ยปวนคักพี่น้องเอ้ย ผูกไว้เลยผูกไว้เลย ปล่อยมาได้แล้ว เมื่อยเมื่อยถอยมาถอยมามาเร็วมาเร็วพอเต็มเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว หนีกัน เอาแล้วไปแล้วไปแล้วเออเออพี่ปีไปมาได้ ของบ้านน้องค่ะมาดูจะไปยังไง จะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังท่านบ่พอพอขาเหียนเนี่ยพอขาเหียนพอขาสั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว เปิดประตูให้คนสวยเนี่ยเด้อคนสวยมาแล้วอู้ ป้าผู้บ่าวได้อีหยังนี่
มามาเชิญมานั่งทางนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูน หูทางเขาค่ะหอดหอดมองปัด
คนละค่อยเฮ็ดกับเขาอยู่ ไม่เฮ็ดกับเขาอยู่
หมูดาวคือได้คือได้เสาใหญ่ถูดีแท้หมูดาว ย่างใส่ดิงดิงกระโหลดเนอะ
อย่างนี้ปั่นผม
เออ
มามาขี่ดาวเร็ว เร็วกล้าบอเอา กล้าบอพี่เสกใกล้ขี่น้ำดาวบอ
มาดิมา
หนุ่มเสกดิ
มี เอฟ ซี ส่งค่าขนมมาให้แก้อะไรนะแก้ปัญหา โรคโควิดอ่ะให้ให้ค่า
พ่อเอาบ่อยู่แล้วค่ะปีใหม่นี่
เนียนพาพี่ปีไปปล้นเสบียง คอยดู พอเสียงมาต้องไปเขาเบิ้งเขาจะพาพี่ปีไปปล้นเสบียงบ่ เขาเนียนเองเขาเขาเนียน
โค้งแล้วแม่นปอด <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ยหมดแท้บัดนี้ เฮ้ไปใส่นั่น โอ้ยนอพุ่น
เฮ้ยเล่นแบบนั้นไม่ได้
โอ้จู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 หุยหุยหุย เอาเอา เขาง่วมไว้ได้นั่นเอาเอา พี่ปีเออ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 เพิ่นเห็นมีน้ำเสร็จแล้วอ้าวลอดลอดแล้ว
เล่าผาแม่
เพิ่นเห็นมีน้ำพากันเล่นอย่างเดียวค่ะว่าแต่มีน้ำ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้อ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 วิ่งแข่งกันนะคะ
ไปรัดตะพุ่นไปรัดเงี้ยนเงี้ยนมิ่งเงี้ยนเงี้ยนมิ่งไว้เว้ย
เฮ้อเฮ้อ ไปแล้วไปแล้วจะไปหามิ่งเนี่ยนั่น
เอานี่ได้ได้เอาเอาเอา
ไปแล้วเอาท่านบ่พอเต็ม ไปแล้วผุนไปหาพี่อันนันตีแม่นบ่ บุญคล้อง ไปหาพี่บุญคล้องแล้วค่ะผุน โอ้ย
มามาเยอะเยอะเยอะ
เบรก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 มีเบรกบ่
เบียงอยู่ในเฮียน
มีเบรกบ่มีเบรกบ่เอาเอาไปเร็วพอเล่นไปทำไม
โอ้ย
มือนี้ละพอเล่นสิจอยเออพี่ปีเข่าคอกแล้วพุ่น <laughs> สิลัดออกหานอกทั้งพุ่น <laughs> ไปผิดทาง <laughs> พี่ปีไปผิดทางไปว่าถึกทางเนาะ <laughs> จับไว้จับไว้จับไว้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดันกันที่ไปใส่นั่น เอาแล้วสองสาวเลิศลักเลิศลัก <laughs> อย่าลอยลูกก้อนหินก้อนหินเลย เอาแล้วเอาแล้วพอแถมไปทำไม ไปแล้วไปแล้ว เบรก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  อ้วมอ้วมอ้วม ได้ล่องน้ำแล้วหาวบ่ฮู้อยู่ นั่นบ่ให้พ่อจับแล้ว หาวหาวหาว พอเลิกจับไว้จับไว้ไปน้ำนองแล้ว ลงน้ำแล้วหาวคักเลย โอ้ยแต่แหลนแต่เอ้ย <laughs> วงแตกเลยสาวขาเหย้า ปวดเลื่อนปวดเลื่อนข้างหลัง ระวังเด้อ จับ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  จับจับจับ
ว่าล่ะ
จับจับเต็ม
เอาเข้ามาไปอยู่
โอ้มันหอดพุ่นมันหอดพุ่น
น่ากลัวมากเลยค่ะ คนจะจากวิ่ง
เร็วกว่าหมู ดาวใส่เกียร์เลย
นี่ละตั้ง
สั่งไง สำหรับวันนี้เราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ